เล่น ใช่แล้ว สาวน้อย พี่คอยรัก นี่ไอ้สัตว์สาวอ่ะพี่คอยรักเป็นไงไอ้เหี้ย เราแอคอยู่นะ เหี้ยฉันโลกRoVมันโคตรโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
ขอปาก เหี้ย เหี้ยอะไร18บวกเลยเต็มเลย เย็นกูได้ป่าอีโก้ กูจะแลน กูจะแบนแก๊กไอ้เหี้ย ไอ้แก๊กงู
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออแบนแก๊กไปดีมากไอ้สัตว์ คือมึงก็แบนมูลาดกะไม่ให้กูเล่นมูลาดเลยว่างั้นไอ้ส้นตีนเอ้ย แต่มันแบนแล้วไง
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
มันแบนไง ไอ้ซิวไอ้เหี้ยมันเลือกซิวกู กูอยากเล่นซิว เอ้ยมันมีคนขอ carry กันเหรอ ลืมไปเลย ไอ้เหี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กูเลือกหยานวะไอ้เอ้ากูกดเลือกหยานไม่ใช่ กูจะกดเลือกหยาน เมื่อกี้กูจะกดหยานไอ้เหี้ยชัวร์ละ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มึงดูชื่อไอ้คนที่สี่ดิ ฮะ มึงดูไอ้ชื่อเบอร์สี่ดิกูโคตรชอบอ่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยสาวไอ้เด็กไอ้เหี้ย ไอ้เดช ไอ้เทวอ่ะเขาพูดว่าขอบคุณข่าวอ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ยมันก็บอก พลังเพิ่มขึ้นแบบ3,000%เลย ว้าฮ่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 า อะไรเอ้ยอยากเล่นเทลเลยว่ะ
เหลืออีก10 วินาที
เออมาแล้ว เราต้องการแอคสาว แอคอาร์คสมาร์ท แมนแล้ว ว่า ทำไม แต่ก่อนเครื่องกูเล่นได้เนี่ยตอนนี้เล่นน่าจะเล่นไม่ได้แล้ววะ แต่ก่อนเครื่องกู ตอนนี้ไม่น่าได้ แต่ก่อนเครื่องกูที่ยังไม่พัง แต่ก่อนเครื่องกูไม่พังอะนะเล่นอาร์โคตรลื่นเลยพี่ เอ้ยไอ้เหี้ยช้างสามช้างทอง ยาทองเทลทอง ลิกเตอร์ม่วงไอ้เหี้ย ซิลทองเอ้าจานกล้วยว่ะ กระจอกโง่ชามชอบงับพระเยซูมาแล้วชื่อแต่ละคน มึงดูไอ้ชื่อนาตยาดิเด็ด มึงอ่านชื่อมัน ถามใครถามใคร ขยมกุ้ย ไอ้เหี้ยช้างนี่ไงสัส ไอ้เหี้ยเดชช้างนิ่งว่ะ ไปช้างนิ่งว่ะ
ข้า มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
ไอ้สวยปั๊บปั๊บ ฟาร์ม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  วิ่งมาตบ ลิกเตอร์โหดนะเว้ยกูบอกเลย ลิกเตอร์แม่งโคตรโหดอ่ะ ไอ้เหี้ยอีลูเมีย อีลูเมียอีดอก ไอ้เหี้ยเด็กไอ้สัตว์กูจะตาย
แพ้หรือชนะ
มันเอาเลือดกู
ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
ปั๊มกู กูขอโทษ 3-1กูโดน3-1สุดยอด คือไอ้สองตัวเหี้ยนี่อยู่ข้างกูไม่ช่วยกูเลยยืนดูกูตายส้นตีน
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
ไอ้สัตว์มึงลองไปเป็นกูดิเมื่อกี้3-1อ่ะ กูทิ้งเลยอะไรไอ้เหี้ยปล่อยแม่งฮะ ทำเหี้ยอะไรทำไปเลย กูแค้นอิลูเมีย
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันสติ
มันขโมย บับบูกู เดทเลนกลางเขานัวกันวะ สนใจป่ะ ไอ้เหี้ยกลัวเหี้ยอะไรวะ skill ลิกเตอร์โหดจะตาย
ข้า
อ๋อ
มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
เติมบนดีกว่าไอ้เหี้ย มึงดูเลนบนดิ carry กูไหวปะนะ carry แตกไอ้เหี้ย กูมาแล้วมาดิมาดิอีดอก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 มึงไม่ไหวกับกูหรอกไอ้โง่
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เริ่มเสียไงมันฆ่าสาวไงฮะฆ่าหญิงตอนหน้าไม่ชอบอ่ะ คือ ฆ่าไอ้เหี้ยไอ้ลิกเตอร์โง่ๆก็ได้
ข้าดื่ม เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
ฆ่าหญิงตอนหน้า แอดอาร์ มึงรู้ไหมมึงผิดอะไร มึงเป็นผู้ชายไงโง่ <laughs> ก็มันฆ่าสาวต่อหน้าไงใครยอมอะ
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
ระหว่างนี้ครับลิกเตอร์กับมาลอดกันนัวกันอย่างเมามันเลย เออมาลอดเข้านัวกันอย่างเมามันแต่เหมือนลิกเตอร์จะเสียเปรียบเล็กน้อย ถ้าโดนปาดอีกทีลิกเตอร์ไส้แตกแน่กูดูท่า อีลูเบียอีดอกไอ้เหี้ยกูดูเอาลิกเตอร์เขาใช้กันหน้าอยู่ ไอสัตว์ถ้ากูไม่โดนมังกร stun แน่เหี้ยไม่ได้แดกกูหรอกอิลูเมีย กูยืนดูกูอะตีมังกรไปด้วยแล้วก็ส่องมึงไปด้วยเว้ยนะ อยู่ดีๆแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้มาตีกูแล้ว
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืด
เลือดมันกับกูเหลือเท่ากันเลยตอนนั้นแต่มัน
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
โดนมังกร stun อะมันไม่โดน
ช่างน่าขันสติ
stun อะ ถ้ามันโดน stun มันตายกูบอกเลยเหี้ย
โจมตี เซลิก้า
หยอกเอ้ย เล่นบนแตกไว้ เออมึงสามตัวมันก็ขึ้นไปดีเออ เอานั่นน่ะ carry กับ sup โง่ๆหนึ่งตัว ไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วเด็ดกูกำลังไป เฮ้ยเด็ดสองตัวสองตัวมึงแอบไว้แอบไว้ก่อนมึงดูไว้ก่อนแอบไว้ก่อน กำลังไปเว้ยกูกำลังไปเว้ยกูมาแล้วเว้ย
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
มาพร้อมกับ ulti สุดหล่อเท่กู เฮ้ยเอ้ยซิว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 ไอเดดมึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิซิวตายไอเดดไอ้เหี้ยมึงเอาดิ รัวบางเดือก็ได้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูแทงรัวๆเลยไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยมึงก็ไปเก็บเลือดดิเลือดมีไอ้ส้นตีนมึงเห็นเลือดไหมน่ะ
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
มึงก็ไปเก็บเลือดดิเหี้ย โขย กูแทงไอ้เหี้ย จ่ายที่กูไม่ควรเป็นแทงกูเสือกได้เป็นแทงเฉยเลยกูงงนะเนี่ย มึงไม่กลับมาตีป้อมเลยหรือไง
ข้า มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
กูตีป้อมแตกแล้วไอ้เหี้ยหมาหลอดมาวะเด็ด เจ็ดหมาหลอดมาหมาหลอด หลอดมาหลอดมาหลอดนักปาดอะ ตอนนี้กูน่าจะโดนครึ่งหลอดอะช็อตเนี้ย
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืด
ไอเด็ดไอ้ที่หลอดมาว่ะ
กลับต้องยอมรับมันก่อนช่างน่าขันสติ
กูเสียวแตกว่ะ กูกลัวคนมาซ้อนนะดิไอเวน แต่กำลังตกกับมาหลอดอยู่แล้วโดนซ้อนอะไรเงี้ยไม่ดีเลย
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
เอา dark เอา dark dark ซะเยอะ สวย เอ้ยเกมนี้ตึงว่ะไม่เหมือนเกมที่แล้วไอ้เหี้ยเกมที่แล้วไม่ง่ายกับขี้เลยไอ้สัตว์
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
แต่มันก็ดีว่ะเกมตามเมื่อกี้ที่มันเละเป็นขี้อ่ะ จริงไหม มาลอดไอ้เหี้ยเลือดเต็มโอ้โหโคตรแรงเลยอีเวนมาโดนแล้วโอ้โอ้ จะเอาไปไหนพี่ ไอ้เหี้ยรัดกูเหี้ย กูใส่สดทุบตั้งแรงไอ้สัตว์ กูไม่เอาบัฟไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเลยไอ้สัตว์
ข้าดื่ม เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
บัฟใครเจ้าก็เอาไปเลยตอนนี้ บัฟ ถ้าเริ่มเกมแรกๆอ่ะสำคัญหลังๆไม่สำคัญเลยไอ้เหี้ย ซิลกูเจอซิลกูเจอซิล
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืด
ซิล โอเคกูควรเอา
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
buff ไอ้เหี้ยมานาหมดไอเดชไอ้สัตว์
ช่างน่าขันสจริง
อาลิสอาลิสอาลิสอาลิจ๋าอาลิจ๋า อาลิจะแตกเนี่ย
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
อาลิสกูโดนสอน กูโดนสอน กูโดนซ้อนตอนแรกกำลังจะเก็บซิลได้ละอาลิกำลังจะตายเฮียไอ้นั่นมันมาซ้อนกู อาลิ
แพ้หรือชนะ ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสกอร์18-7ว่ะ ไม่สกอร์เนี่ยสกอร์ทีมอ่ะ18-7อ่ะ 19ละ
ข้า เพื่อจะได้ไม่ต้อง ความทรงจำที่เลวร้าย
โดนอะไร โดนอะไรป้อมแดง ปั๊บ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  มังเอ้ยเอ้ยมังกรจะเปลี่ยนร่างวะ เฮ้ยมังกรจะเปลี่ยนร่างมังกรจะเปลี่ยนร่างไอ้เหี้ยทันปะวะทันปะไอ้สัตว์มังกรติดมังกรไม่ทัน
แพ้หรือชนะ ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
เอามาดิเลนกลางนัวดิเลนกลางนัวดิ นัวเลย ไหวเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยหนึ่ง กู
<laughs> Yeah, boy.
กำลังไปเหลือแค่สองคนมึงใจเย็นๆอุ้ย อิลูเมีย triple kill
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
มาแล้ว กูว่าแล้วอีลูเมียอีดอกอีดอกอีดอก ไอ้โง่บาลอดบาลอดเอากูไม่อยู่บาลอดเอากูไม่อยู่
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับ มันเข้ามาในตัวก่อน
คือมันก็ตั้งนานไอ้เหี้ยแทนที่จะเข้าไอ้เวน
ช่างน่าขันสติ
ไอ้สัส กูรู้ว่ามึงตั้งใจรอรัดคิวกูไอ้เหี้ย มึงแม่งมาลาดชัดๆเลย ดูดิแอสซิสสี่อ่ะ
Stop it. Get some help.
ดูเลยตัดตรงนั้นน่ะ
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
ปัญญาอ่อนไอ้ควาย มา
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืด
ปล่อยเลนกลางแม่งเลย
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง
มากูพร้อมละ มาดิพี่กูกลัวมึงที่ไหนแล้ว ซิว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  เฮ้ยมึงมาดิวะเขารัวกันเลนกลางเนี่ย มาหลอดโดดมา
แพ้หรือชนะ
โดดมา
ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร
มึงโดดมาเหรอมึงโดดมาเลย ช้างเข้าไปแทงไอ้ช้างไอ้สัตว์ หน้ามึงแค่พีชไงไอ้เหี้ย
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
โดดตบบ้านอาลิอาลิจ๋าอาลิจ๋า เอาไปดูเดี๋ยวก็รู้ว่าใคร MVP สัตว์ป้อมไม่ได้ระเบิดเลยนี่ว่า